สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แอดจะเอาสูตรเด่นบนมาฝากอีกสูตรหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องรีบลงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะผลใกล้ออกแล้วเนาะ วันนี้วันที่ 14ตอนนี้ข้ามคืนมาตีหนึ่งแล้ว <laughs> ตอนนี้ตีหนึ่งนะทุกคน ตีหนึ่งจะตีสองแล้ว ก็จะเป็นวันที่ 15 แล้วนะคะทุกคน โอเค ลงเป็น EP ที่ 10 เนาะ EP ที่ 10 ทุกคนย้อนดูได้เนาะว่าแต่ละ EP ตัวเลขแนวทางเลขเป็นประมาณไหนนะ สูตรนี้แอดเรียกว่าสูตรโปรดนะคะ สูตรโปรดนะคะ เราคำนวณได้ แอดจะยกตัวอย่างตั้งแต่งวดที่ออก 603 นะคะ 603 นะคะ แอดคำนวณได้ 7 9 1 2 3 5 7 9 1 2 3 5 ผลออกที่ 603 เนาะ 603 3 ที่หลักหน่วยบนนะคะ เดี๋ยวแอดจะหาสูตรมาตัดให้อยู่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอาสูตรมาตัดให้ ต่อมานะคะ เราคำนวณได้รอบที่ต่อมา 802346 นะคะ ผลออก 626 626 นะคะ ทุกคน 626 นะคะ เราคำนวณได้ 802346 มาทุกตัวเลยนะคะ นี่ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ 3 ตัว ร้อยบน 10 บน แล้วก็หน่วยบนนะคะ ต่อมานะคะ เราคำนวณได้ 5 7 9 0 1 3 นะคะ ผลออกที่ 481 นะคะ เข้าตัวไหนบ้าง เข้าแค่หลักหน่วยนะคะ หน่วยบนนะคะ 1 ตำแหน่งนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเราคำนวณได้ตัวไหนเอ่ย 4 6 8 9 0 2 นะคะ ผลออกที่ 5 9 8 5 9 8 มีตัวไหนบ้าง 9 ที่หลัก 10 8 ที่หลักหน่วยนะคะ นี่ 2 ตำแหน่ง 10 บน หน่วยบนนะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะทุกคน มันแคปแล้วต้องเห็นชื่อช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวหาไม่เจอ ทุกคนไม่ชอบติดตาม ถ้าเห็นแล้วไม่ติดตามนะ ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้เจอนะคะ แล้วก็แคปไว้แล้วก็ผลออกก็ย้อนดูในอัลบั้มลูกตัวเองนะคะ ว่าผลที่แอดให้เนี่ยมันเข้าหรือเปล่า แล้วค่อยมาติดตามกันต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อมานะคะ 2 4 6 7 8 0 ผลออก 116 นะคะ 116 6 ที่หน่วยบนนะคะ <coughs> ใครอยากได้สูตรไหนก็ขอแอดเข้ามานะ ถ้าใครเคยเห็นว่าแอดเคยวางสูตรไหนไว้ให้นะคะ ต่อมานะคะ 0 2 4 5 6 8 นะคะ ผลออก 690 690 ทุกคน มีตัวไหนบ้าง 6 ที่หลักร้อย 0 ที่หลักหน่วยนะคะ 9 ไม่มี ก็เป็นร้อยบนกับหน่วยบนนะคะ ต่อมา 9 1 3 4 5 7 นะคะ ผลออกที่ 593 นะคะทุกคน 593 มีตัวไหนบ้าง 5 ที่หลักร้อย 9 ที่หลัก 10 3 ที่หลักหน่วยเข้า 3 ตำแหน่งเลยนะคะทุกคนร้อยบน 10 บน แล้วก็หน่วยบนนะคะ ต่อมานะคะ 2 4 6 7 8 0 นะคะ ผลออกที่ 504 มีเข้าไหมคะ มีเข้านะคะ 0 กับ 4 หลัก 10 และหลักหน่วยเข้า 2 ตำแหน่งเลยนะคะ 10 บนหน่วยบนนะคะ ต่อมาค่ะ 7 9 1 2 3 5ผลออกอะไรคะ 503 ออกแบบ <laughs> นะคะ ใครจะไปคาดคิดว่ามันจะลดแค่ 1 แต้มนะคะ ในตอนนั้นนะคะ มีไหม เข้าไหมคะ 5 หลักร้อย 0 ไม่มี 3 หลักหน่วยนะคะ 2 ตำแหน่งร้อยบน หน่วยบน เขวแล้วนะคะ โอเค เส้นโค้งนะคะ ต่อมาได้ตัวเดิมค่ะ 7 9 1 2 3 5 นะคะ อ้าว เมื่อกี้ใส่ได้จังเลยเนาะ 503 นะคะ 336 อยู่ตรงหลอดไฟพอดีนะคะ ตอนนี้มันดึกมาก ตี 2แล้วนะคะ 336 นะคะ นี่ ร้อยบน 10 บน 2 ตำแหน่งทำคู่โต๊ดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าจะเข้าดีแบบนี้นะคะ ต่อมา 1 3 5 6 7 9 นะคะ ผลออกล่าสุดคือ 041 มีเข้าไหมคะ 041 1 นะคะ ติดมาที่หน่วยบนนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ จืบ คำนวณได้ ตัวไหนนะคะ 8 0 2 3 4 แล้วก็ 6 นะคะ อันนี้เว้นไว้นะคะ 16 8 6 7 นะคะ เว้นไว้ขีดนะคะ โอเค ตรงนี้ ไม่รู้ว่าตัวไหนรอลุ้นผลนะคะ โอเค เราปักหลักค่ะ 8 0 2 3 4 6 นะคะ เดี๋ยวทุกคนเอาไปชนกับสูตรอัญชันได้นะ EP 9 หรือว่า EP 1 ได้นะคะ สูตรเห็นผลกับสูตรติดบนนะคะ ทุกคนเอาไปจับชนได้ เดี๋ยวแอดก็จะจับชนให้ทุกคนด้วย เดี๋ยวเลือกมา1สูตรนะคะ โอเค 8 0 2 3 4 แล้วก็ 6 นะคะ กลับตัวให้ด้วยนะคะ กลับตัวให้ด้วย หลักร้อยนะคะ2 3 4แล้วก็6ค่ะหลักร้อยเนาะแต่เราปักที่ เด่นนะคะที่10กับหน่วยนะคะทุกคนค่ะ ปักไว้ก่อนนะคะอาจจะติดมา2ตำแหน่งนะคะคู่โต๊ดทุกคนทำเป็นอยู่เนาะทำได้อยู่เนาะเดี๋ยวมันจะเต็มทำจับคู่โต๊ดด้วยเนาะ ต่อมาแอดจะ หาคู่ให้นะคะแอดขอตัดด้วยสูตร ติดบนแล้วกัน เลขติดบนนะคะหรือว่าสูตรเห็นผลนะคะ สูตรเดียวกันนะคะเรียกสูตรไหนก็ได้นะคะเรียกชื่อสูตรไหนก็ได้นะคะเราคำนวณได้9012นะคะ ชนตัวไหนทีนี้ นี่เนาะมันชนกันที่9012 0กับ2มาแล้ว02นี่คือชุดเด่นนะคะ ตัวรองเยอะจังเลย8 3 4 6นะคะ9 1นะคะโอเค จับค่ะคู่ประกบนะตรงนี้แอดจับเป็นคู่ประกบให้นะคะคือ9 8 9 3 9 4 9 6 1 8 1 3 1 4 1 6นะคะ นะคะอันนี้คือตัวเด่นนะคือ0กับ2นะคะ เด่นเด่นนี่0กับ2นะคะทุกคน0กับ2ตัวเด่นนะคะ แต่ถ้าเด่นไม่มาเป็นคู่ประกบนะคู่ประกบนี่คู่ประกบมีคู่ให้แล้วนะคะ จับคู่ให้แล้ว อันชันนี่8 9 1 2 4 7 8 9 1 2 4 7 8 9 1 2 4 7มีครบทุกตัวนะคะแล้วก็2 2เด่นที่สุด0เนี่ย เอา0มาใส่กับอัญชันนะคะอัญชัน จับคู่ประกบกับอัญชันแล้วกันนะคะ0แป๊บหนึ่ง8 9 1 2 4 7 8 9 1 2 4แล้วก็7นะคะ เด่นที่2เด่นที่2ไว้ก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้มีคู่ตัดเพราะว่าตอนนี้มันชนกันที่2เยอะนะคะ ชนกันที่2เยอะนะคะ 0นะคะ 0ก็จะมีประมาณนี้ นะคะ อันนี้9กับ1นะคะทุกคนชอบตัวไหน ไปดูคัดให้มันเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัดมานะคะ ตัดแต้มดูไหมคะทุกคน 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 2เนี่ย จับไหม จับกับ สูตรปลดหนี้ไหม จับให้เลยนะถ้าใครแบบ ไม่รู้ว่า2จะจับอะไร 24 25 26 27 28นะอันนี้จับคู่กับปลดหนี้ นะคะ นี่ 0คือเด่นๆเลยก็คือ0กับ2นี่ทุกคนเอาไป ทำเลยนะว่าจะเอากับตัวไหนนะคะแต่อันนี้แอดจับมาให้ที่มันไม่ชนกันนะก็จะเป็น2 4 2 5แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าจับคู่กับตัวเด่น แต้มแล้วกันนะคะทุกคน แต้ม24แต้ม6ไม่ติด นะคะแต่ไม่รู้ว่าแต้มจะหลุดไหมนะคะถ้าทุกคนไม่ซีเรียสเรื่องแต้มก็ไปเลือกเองได้เลยนะ6 7 8 9 2 7นะคะ27 28นะคะ อันนี้แต้ม7แต้ม2 93ก็ได้นะคะทุกคนก็สวยอยู่นะ94 96 18 13 15 14 8 9 0 9 0 1 02 04นะคะทุกคนที่ติดแต้มนี่ตามนี้นะคะหรือทุกคนชอบนอกเหนือจากนั้นก็จัดได้เลยนะคะ แคปหน้าจอค่ะทุกคน สูตรโปรดนะคะสูตรนี้เลขมันก็วนเวียนอยู่ในนี้แหละที่ซ้ำๆกันแอดก็ เห็นแหละว่าตัวไหนมันซ้ำนะคะ ทุกคน แอดก็ไม่อยากฟันธงให้เนาะแล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ ถ้าดูจากแต่ละ EP แต่ละคลิปเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าตัวไหนมันเด่นนะคะ ให้ทุกคนไปพิจารณาดูเนาะเดี๋ยวแอดเลือกให้ไม่ถูกทุกคน ดวงใครดวงมันนะคะก็เราก็ทำตามสูตรนะคะสูตรเดินดีมายังไงมันบางครั้งสูตรเราทำได้แค่ 4-5 ตัวเนี่ยเราก็เลือก บางครั้งตัดตัวถูกออกก็มีนะคะมันแล้วแต่ดวงจริงๆนะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะสูตรโปรดลืมบอกไปว่าอยู่หน้าไหน อยู่หน้า50นะคะในแฟ้มนะคะโอเคค่ะใครอยากได้แฟ้มก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะถ้าหากแอดมินต้องการแฟ้มยี่กีหรือว่ารวมสูตร รัฐบาลก็แจ้งแอดมินไปนะคะได้เข้ากลุ่มด้วยวันนี้ลาวแตก74นะคะทุกคนค่ะ74ทั้งลูดทั้งวิ่งทั้งบินนะคะโอเคทั้งเจาะด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ